แฟนช้างศึกเตรียมชม จบไทยลีก เรากำลังจะเห็น ห้า นักเตะไทย ไปลีกสูงสุดญี่ปุ่น สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ลับแข้งบอลไทยนะครับ ช่องของคนรักฟุตบอลไทย สำหรับวันนี้ครับ ผมมีข่าวสารความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทยครับ สำหรับ ห้า นักเตะที่จะไปลุยเจลีกมีใครกันบ้าง ติดตามชมกันได้เลยในคลิปนี้นะครับ ก่อนที่จะไปถึงประเด็นนั้นกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลับแข้งบอลไทยด้วยนะครับ เอาละครับ ในส่วนของแฟนช้างศึกนะครับ เตรียมชมนะครับ หลังจากจบไทยลีกแล้วนะครับ เรากำลังจะเห็น ห้า นักเตะไทยไปสู่ลีกญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งอาจจะได้เห็นนะฮะ อาจจะได้เห็น ห้า คนเลยนะครับ สำหรับเจลีกของญี่ปุ่นนะครับ หลังจากจบไทยลีกฤดูกาลนี้ ซึ่งล่าสุดครับ บิ๊กขจรนะครับ ประธานสโมสรทรูแบงค็อกก็เปิดเผยเตรียมส่งมาโนเอลทอมเบียนะครับ สู่ลีกสูงสุดญี่ปุ่นหลังจบฤดูกาลนี้นะครับ สำหรับนักเตะไทยที่เตรียมจะไปลุยเจลีกหลังจบไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นี้มีจำนวน ห้า รายประกอบไปด้วยนะครับ คนที่หนึ่งเลยสุภโชคสารชาติครับ จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ คนที่สองครับ วีระเทพป้อมพันธ์นะครับ จากเมืองทองยูไนเต็ดครับ คนที่สามครับ มานูเอลทอมเบีย จากทรูแบงคอกยูไนเต็ดครับ คนที่สี่ กฤษดากาแมนครับ จากชลบุรียูไนเต็ด และคนที่ห้าครับ พิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลครับ จากเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ สำหรับปัจจุบันครับ มีนักเตะไทยอีกสองรายที่ค้าแข้งอยู่ในเวทีญี่ปุ่นนะครับ ก็คือชนาธิปสงกระสินนะครับ กัปตันทีมชาติไทยนะครับ กับแชมป์ญี่ปุ่นนะครับ คาวาซากิฟอนตาเล่นะครับ ในศึกเจลีกหนึ่งนะครับ แล้วก็สิทธิโชคกองหน้าทีมชาติไทยนะครับ กับสโมสร เอฟ ซี ริวกิวในศึกเจลีกทูนะครับ ซึ่งหากรวมกับผู้เล่นที่ค้าแข้งอยู่ในเจลีกก่อนหน้านะครับ ทีมชาติไทยกำลังจะมีผู้เล่นระดับดีกรีเจลีกลีกสูงสุดของญี่ปุ่นนะครับ ครบ สิบเอ็ด คนพอดีเลยนะครับ โอ้โห ถ้าสมมุติว่าไปทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะครับ อีกข่าวหนึ่งครับก็จะบอกว่าก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทีมชบาแก้วของเรานะครับ เอาชนะทีมชาติอินโดนีเซียไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ต่อลมหายใจในรอบน็อกเอาท์นะครับ ซึ่งจากนี้นะครับ ถ้านะครับตัดสินไม่นับผลสกอร์ของบ๊วยของกลุ่มออกนะครับ ก็คือ หนึ่ง เราต้องเจอกับออสเตรเลียต้องโดนยิงให้น้อยที่สุดนะครับ ถ้าเสมอได้จะมี หนึ่ง แต้มเข้ารอบแน่ๆนะครับ สอง ครับ ลุ้นให้อิหร่านนะครับ แพ้และโดนไทเปยิงให้ได้เยอะที่สุดนะครับ นัดแรกแพ้จีนไป เจ็ด ลูกนะครับ สำหรับอิหร่านตัดบ๊วยออกก็จะมี ศูนย์ แต้มนะครับ สาม ครับลุ้นให้เวียดนามแพ้และโดนญี่ปุ่นยิงให้เยอะมากที่สุดครับ นัดแรกเนี่ยโดนเกาหลียิงไป สาม ลูกนะครับ ก็จะมีอยู่ ศูนย์ แต้มนะครับ แล้วก็อันดับ สาม ที่ดีที่สุด สอง ทีมดูแล้วเราเองนี่แหละนะครับ ต้องอุดให้อยู่นะครับ เสียให้ออสเตรเลียน้อยที่สุดนะครับ จึงจะมีโอกาสเข้ารอบ ลุ้นให้ไทเปยิงอิหร่านเยอะๆนะครับ ก็จะมีโอกาสสูง ที่จะเข้ารอบนะครับก็ตามนี้เลยนะฮะสำหรับทีมชบาแก้วนะฮะโอกาสในการเข้ารอบต่อไปแล้วก็โอกาสที่จะไปเล่นบอลโลกรอบสุดท้ายนะครับก็ลุ้นกันต่อนะครับก็เป็นข่าวสารที่ผมนำมาแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบกันในคลิปนี้นะครับหากชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับลับแข้งบอลไทยด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ